สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของจักรี Channel นะครับ วันนี้ก็ได้รถมาเรียบร้อยนะครับเป็น GPX DRONE 2 วาล์วมือ 2 นะครับที่หลายๆคนสอบถามกันเข้ามานะครับ ตอนนี้ได้มา 1 คันแล้วนะครับ เป็นโดรนนะครับสีเทาแลมโบ เป็นตัว 2 วาล์วนะครับตัวนี้จะไม่ใช่ตัว4 วาล์วนะครับเพราะว่า4 วาล์วจะไม่มีสีเทาอยู่แล้วนะครับ เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆนะครับคันนี้ก็ลูกค้าได้ทำการตี turn นะครับ นำรุ่นนี้นะครับรุ่น2วาล์วมา turn เป็นตัว4วาล์วนะครับ เพราะว่าคันนี้ ลูกค้าก็อยากจะได้เป็นตัวสี Blue Midnight นะครับแต่ตอนนั้นรถยังไม่เพียงพอนะครับก็เลยขอเป็นสีเทาไปก่อนนะครับ แล้วทีนี้ก็มีกระแสนะครับมีตัวโดรน4วาล์วเปิดตัวมานะครับก็ทำให้ลูกค้าก็อยากเปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสภาพภายนอกกันนะครับก็ชุดสีก็ค่อนข้างสวยเลยนะครับ ไม่ค่อยจะมีรอยเลยนะครับก็จะมีรอยเล็กน้อยนะครับ ในส่วนของพลาสติกด้านนี้นะครับเพราะว่ามันต้องได้เกิดการเสียดสีนะครับเวลาเราขึ้นลงรถนะครับ ก็สามารถไปติดเป็นพวก คาร์บอนอะไรเพิ่มได้นะครับเพื่อกันรอยนะครับ แต่ชุดสี fairing ก็ค่อนข้างสวยเลยนะครับไม่มีรอยเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นป้ายเชียงรายนะครับ สติ๊กเกอร์มอกยังมีนะฮะ QC ยังมีติดครบนะครับ เพราะว่าคันนี้นะครับสภาพไมล์นะครับก็ ใช้ค่อนข้างน้อยอยู่นะฮะเดี๋ยวเรามาเปิดไมล์ให้ดูนะครับ ล็อกก่อนนะครับ คันนี้ก็เป็นรถปี 64 นะครับ จดทะเบียนเมื่อวันที่ 21 เดือน 5 ปี 64 นะครับผม เพิ่งออกตอนเดือนพฤษภานี่เองนะครับ ระยะไมล์รวมอยู่ที่ 6,588 กิโลนะครับ นี่ค่อนข้างคุ้มเลยนะฮะถ้าใครที่ กำลังมองหามือสองนะครับผม ตัวนี้ก็สามารถเป็นทางเลือกให้ลูกค้าได้นะครับผมอุปกรณ์ต่างๆก็อยู่ครบนะฮะ ที่ชาร์จ USB ก็อยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับ สภาพรถสมบูรณ์นะครับ 6,500 โลนะครับ อันนี้ลูกค้าก็อยู่ในเมืองนะครับผมก็รถใช้งานทั่วไปนะครับใช้งานในเมืองนะครับ ก็ไม่ค่อยได้ขี่นะครับ ในส่วนของราคานะครับตัวนี้จักรีขอแจ้งเลยนะฮะราคาจะอยู่ที่ 64,800 บาทนะครับผม 64,800 บาทอันนี้จะสำหรับ ลูกค้านะครับที่สะดวกเป็นเงินผ่อนนะครับผมแต่ถ้าลูกค้าสะดวกซื้อสดนะครับราคาสามารถ ทักเข้ามาคุยกับจักรีได้นะครับผมสามารถต่อรองราคาได้นะครับแต่ถ้าเป็นกรณีเงินผ่อนนะครับอันนี้จะจำกัดเฉพาะบุคคลในพื้นที่เท่านั้นนะฮะก็คือเชียงรายพะเยานะครับผมสามารถผ่อนได้นะครับราคาจะจัดเต็มอยู่ที่ 64,800 บาทนะครับตัวนี้ก็ดาวเริ่มต้นอยู่ที่ 8,000 บาทนะครับสำหรับบุคคลในพื้นที่เท่านั้นนะครับผมแต่ถ้าลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะครับก็ ต้องเป็นการซื้อสดอย่างเดียวนะครับราคาสามารถเข้ามาต่อรองได้นะครับสามารถแอดไลน์นะครับเข้ามาสอบถามได้นะครับต้องการจะขอรายละเอียดตัวรถนะครับรูปรถนะครับ ก็สามารถทักมาขอรายละเอียดได้นะครับผม เดี๋ยวลองมาเช็คนะครับอุปกรณ์นะครับการใช้งานต่างๆยัง ดีครบทุกจุดหรือไม่นะครับผม รวมไปในส่วนเสียงเครื่องยนต์ต่างๆนะครับ ปิดสวิตช์กุญแจนะครับหน้าจอขึ้นครบหมดเลยนะครับผม ตัวนี้ก็ยังมีการรับประกันจากทางโรงงานอยู่นะครับผมก็คือ3 ปีเหมือนเดิมนะครับ ไฟฉุกเฉินเลยก็ออกครบนะครับทั้งหน้าแล้วก็หลังนะครับ ไฟออกครบนะครับเดี๋ยวเรามา ลองสตาร์ทฟังเสียงกันดูนะฮะบีบเบรกแล้วกดสตาร์ทได้เลย เสียงท่อก็เงียบๆนะครับผมยังเดิมๆนะครับ คันนี้ไม่มีการแต่งใดๆทั้งสิ้นนะครับผม ท่อก็ยังปกตินะฮะไม่มีรั่วนะครับ อันนี้ลูกค้าซื้อไปก็ยังไม่ได้ทำการแต่ง ใดๆเลยนะครับ มาฟังเสียงฟัง สายพานดูบ้างนะครับ เสียงเครื่องก็ปกตินะครับเสียงสายพานอะไรก็ปกตินะฮะ ไม่มีเสียงหอนของสายพานนะครับ ปกติทุกจุดเลยนะฮะ สวิตช์ off run นะฮะเรามาเช็คไฟหน้าดู ไฟหน้าก็ออกทุกดวงนะครับผมเป็น LED นะครับ ทั้งต่ำและสูงนะครับตัวนี้ สภาพยางก็ยังใช้ได้ยาวๆนะครับ ดอกยังเต็มนะครับ เรื่องของผ้าเบรกไม่ต้องพูดถึงเลยนะฮะยังใช้ได้อีกยาวไกลเลยนะครับ นะครับก็ที่มีลูกค้าสนใจมานะครับที่สอบถาม GPX DRONE มือสองนะครับผม มาแล้วนะครับผมราคา 64,800 บาทนะครับผมลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดสามารถจะส่งให้ได้นะครับ เพราะตอนนี้รถมีทะเบียนแล้วนะครับจัดส่งข้ามจังหวัดไม่มีปัญหานะครับผม อันนี้เราสามารถจะส่งให้ได้นะครับจะส่งผ่านบริษัทขนส่งของเอกชนนะครับ ถ้าเป็นรถที่ยังไม่มีทะเบียนเป็นรถมือหนึ่งนะครับเป็นรถมือหนึ่งอันนี้จะลำบากนิดหนึ่งเวลา ขนส่งบางที่เขาจะไม่รับนะครับเพราะว่ามันมีปัญหากับด่านตรวจนะครับเพราะรถมันยังไม่ได้ทะเบียนนะครับผมก็ทางร้านก็จะจัดส่งผ่านรถขนส่งของบริษัทใหญ่เท่านั้นนะครับอาจจะต้องได้รอคิวนานนะครับแต่คันนี้เป็นมือสองนะครับลูกค้า สั่งซื้อปุ๊บนะครับทางร้านก็จัดส่งให้ทันทีนะครับผมไม่มีปัญหานะครับลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะครับก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามก่อนได้ราคาต่อรองได้นะครับแล้วก็เช็คค่าขนส่งก่อนได้นะครับว่าลูกค้าอยู่จังหวัดไหนนะครับเดี๋ยวจักรีก็จะทำการเช็คระยะทางนะครับแล้วก็ค่าใช้จ่ายทั้งหมดให้ก่อนนะครับ โอเคนะครับผมคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะครับผม ทางร้าน GPX นะครับเชียงรายนะครับผมโดยเครือของเด่น5 Motor Group นะครับผม ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่องจักรีด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ